สกาเรนะ ทังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ทังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะปะมะนังนิธิตัง
อามาภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ อุกาสะอุกาสะสาธุโนภันเตพุทธตังวรัญจะสัพพังเทสนังยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
โมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัม พุทธัสสะ อิมัสสมิงฐาเน
มัสมิงขานี
อิมานิ
มานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
พาหิระอันทานิ
อาทิระธานิ
ปิณฑปาตานิ
อินทมาทานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
พาหิระอันทานิ
อาทิระอัฏฐานิ
ปิณฑปาตานิ
อินทปาทานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
อัฏฐายะ
อัฏฐายะ
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
กองผ้าป่า
กองผ้าป่า
พร้อมด้วยของบริวาร
พร้อมด้วยของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
กองผ้าป่า
กองผ้าป่า
พร้อมด้วยของบริวาร
พร้อมด้วยของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
และล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ตลอดทั้งเจ้ากรรม นายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ
สาธุ
สาธุ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนัมสสามิ อิโตปะลังสัพพจังธัมโมโสภะวา ติ เป็นพระโอกาส พระสงฆ์ ทุกรูป เป็นความเคารพ และขอเชิญทรงเจริญธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่มีจิตศรัทธา ในพระพุทธศาสนา และก็ร่วมกัน ถวายพระป่า ถวายพระเรือ เพื่อให้เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา น้อมนำรับรับสอบเราก็ เลย มาพระพุทธศาสนา เป็นลูกขาวก็ดี ผมเป็นลูกขาวก็ดี ได้ไปฟังธรรมได้อยู่แล้ว อยู่เปิดได้ในวันที่เจ็ด เป็นต้นมา จนทอดวันนี้เป็นสุดท้าย เข้าศาสนาเป็นพระต้องมาของที่โลกเกิดปัญญา ปัญญาที่ข้าเข้าทั้งหลาย เป็นเรื่องชีวิตไปในความถูกต้อง ตามสนองต้องทำ หากมีปัญญาแล้วเมื่อเรา ทำให้ไฟ ส่องทาง เดินไปข้างหน้า มองไหนที่หลุม มองไหนที่หนาม เขาจะมองเห็น เขามี แสงสว่างหรือไฟส่องทาง คือปัญญา เขาจะดาวไปเข้าสู่หาแต่ที่เป็นที่น้ำน้ำตามน้ำน้ำตัว